พาพี่น้องมาเว้ากันเรื่องเงินดิจิทัล เงินดิจิทัลหลายหลายคนบอกว่ายังรออยู่ยังอยากได้ แต่สำหรับตัวของข้อย บ่ว่าสิตั้งแต่นายกคนเก่าหรือตอนนี้นายกคนใหม่ ข้อยก็บ่เคยลงทะเบียนเอาอิหยังนำเขาเลยเดะ อันนี้มันเป็นเรื่องส่วนตัวเนาะ มันบ่ได้เกี่ยวกับว่าคนที่เอาดี หรือคนที่บ่เอาดี หรือว่ายังไง มันก็คือว่าขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลว่ามีความจำเป็นมากน้อยเท่าใดเนาะ บางคนก็เอาเพราะว่ากลัวเสียผลประโยชน์ บางคนก็เอาเพราะว่าเขาให้ฟรี บางคนก็เอาเพราะว่าเดือดร้อนอีหลี มันก็แยกแยะกันไปเนาะ อย่างตัวของข้อย ข้อยก็คิดว่าความคิดของข้อยก็คือแบบเป็นหนึ่งคนที่ช่วยประเทศคิดว่าเนาะ เพราะว่าเขาไปกู้เงินมา เขาเอามาแจกเรา ประเทศเราก็เป็นหนี้เป็นสิน เป็นหนี้เป็นสินก็ต้องมีดอกเบี้ย ก็เหมือนทั่วไปแหละว่าเวลาเจ้าหนี้นี่เขามาเหยียบเรือนเรา อย่างสมมุติเราไปกู้พี่จีนจั่งซี้ เวลาพี่จีนมาเหยียบเรือนเรา เราก็ต้องเกรงใจเขา แม่นบ่พี่น้อง ถ้าแฮ่งติดหนี้เขาหลายเท่าใดก็แฮ่งต้องเกรงใจเขามากแค่นั้น คิดบางทีก็บ่อยากสิสบายแค่ตอนนี้ ได้เงินมาหมื่นหนึ่งละเลงเล่น หลังจากหมดหมื่นหนึ่งต้องมานั่งใช้หนี้ใช้สิน หั้นเวลารัฐบาลเขาสิขึ้นภาษี เราก็จ่มบ่มีเงินจ่าย ทุกมื้อนี้บ่แม่นว่าเศรษฐกิจเราบ่ดีญ้อนว่าเราติดหนี้ติดสินแล้วมันหืดขึ้นคอเหรอ อย่างได้เงินมาหมื่นหนึ่งว่ากระตุ้นเศรษฐกิจแม่นอยู่แล้ว กระตุ้น กระตุ้นคือล็อตแรกที่ว่าได้มาหมื่นหนึ่งแล้วก็ใช้จ่าย หลังจากนั้นเจ้าสัวเขาก็เอาเงินใส่กระเป๋า เราก็บ่มีอิหยังได้คือเก่า การเวียนงานการเวียนหยังเราก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานของเราไปปกติ ได้เงินเดือนหลักหมื่น ค่าใช้จ่ายหลักแสนแบบนี้ บัดทีนี้ต่อไปนี่เขาก็คงสิกลับมาบีบเอานำเราในค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าแก๊ส ค่าน้ำมัน เนี่ย พวกที่เราต้องใช้ประจำวัน บัดนี้เราก็เฮ็ดให้ชัก ตัวของเราเองชักหน้าบ่ถึงหลัง ก็ต้องเรียกร้องให้รัฐบาลชุดใหม่ใหม่ออกมาแจกเหมือนกับชุดเก่า แล้วประเทศหรือบ้านที่เป็นหนี้เป็นสินเยอะจนเป็นงัวพันหลัก มันสิย่างไปต่อได้จั่งใดพี่น้อง อันนี้ก็เป็นในความคิดของตัวของข้อยเอง ตัวคนเว้าก็บ่ได้ร่ำรวยมาจากไสดอก ก็เป็นลูกชาวนาคือกันแหละ แต่ในมุมมองความคิดของการเป็นหนี้เป็นสิน เราอย่าคิดแค่ว่ารัฐบาล เราต้องคิดว่าประเทศเรา เราต้องคิดว่าบ้านเรา เราต้องคิดว่าเป็นตัวของเราเอง ที่จะต้องเป็นหนี้เป็นสินแบบนั้น พอหลังจากเป็นหนี้เป็นสิน มันก็จะต้องมีการชำระจ่ายคืน แล้วเจ้าหนี้เขานี่สิมีความคิดหรือแนวความคิดยังไงให้เราไปจ่ายคืน อย่างเช่นของพี่ลาวก็สิเป็นพวกรถไฟพวกอิหยังของเขาเห็นบ่พี่น้อง บะ บัดนี้ลาวก็ได้คิวล่มสลาย เออ บ่ล่มก็ส่ำล่มหั้นน่ะ บัดนี้ก็กลายคล้ายๆเป็นเมืองขึ้นของเขาเป็นไกลๆเนาะ ก็อีกหลายประเทศก็เป็นแบบนั้น แล้วตัวเราเองเราอยากให้ประเทศเราเป็นแบบนั้นบ่ การจี้นโยบายมันก็เป็นเหตุและผล เพราะว่านโยบายนี่ออกมาเพื่อเรียกคะแนนเสียงเนาะพี่น้อง แต่หันมองในมุมมองอีก ต่อไปพวกเขาที่มาเข้ามาเป็นรัฐบาลพวกเขานั่นรวยแล้ว ต่อให้ประเทศสิล่มสลายหรือประเทศสิเป็นเมืองขึ้น พวกเขาก็ยังสบายอยู่ บ่คือเราที่ปากกัดตีนถีบแล้วต้องมาโดนภาษกภาษีต้องมาโดนค่านั่นค่านี่ที่แพงขึ้นแพงจนหูฉี่ จะคิดเอาเองเถาะเนาะพี่น้อง หมู่เฮาเจ้าข้อยก็เรียนมาส่ำกันก็รู้มาส่ำกัน ผู้เดือดร้อนเอาไปก็บ่ผิด ผู้บ่เดือดร้อนบ่เอาก็บ่เป็นหยัง แต่ประเด็นว่าถ้าสมมุติว่าบ่เอา หลายหลายคนก็ถามว่าเงินในส่วนที่ผู้ลางคนปฏิเสธ ย้านว่ามันสิไปตกอยู่ในกระเป๋าของผู้ใดผู้หนึ่ง สิ่งนี้ก็ย้านคือกันพี่น้อง ก็ย้านคือกันอยู่ แต่ว่าก็ยังบ่รู้ว่าสิหมุนไปทางใดทิศทางของบ้านเรา ทิศทางของความคิดของเรานี่ จักสิหมุนไปทางใด ซุมื้อนี้ก็ปากบ่ได้ไอบ่ดังเนาะพี่น้อง เว้าได้ก็คือเก่า เว้าได้ก็เหมือนเดิม บ่มีหยังเกิดขึ้นดอก หั้นห่าเขาแจกเดือดร้อนก็เอา บ่เดือดร้อนก็รอ ถ้าเขามีกำหนดให้ใช้ก็เอาเป็นเที่ยวสุดท้ายก็ได้ ก็คิดว่าแบบนั้นแหละ แล้วแต่ความเดือดร้อนหรือแล้วแต่ความพึงพอใจเนาะ ถ้าเขาแจกก็เอา คันเขาบ่แจกก็บ่ต้องไปเรียกร้องเอาจากเขาดอก บ่กู้ก็ดี หาเงินใช้หนี้จีนก็ดี ให้บ้านเราได้เป็นอิสระอิสระ บ่แม่นว่าไปกู้หนี้ซุปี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  จักมื้อหนึ่งมันก็ต้องเจ๊งพี่น้อง จักมื้อหนึ่งมันก็ชักหน้าบ่ถึงหลัง สักมื้อหนึ่งเจ้าหนี้เขาก็ต้องมายึดนั่นยึดนี่ในบ้านในเรือนเรา เนาะ เห็นแล้วก็เหนื่อยใจ สงสารลูกสงสารหลานที่สิเกิดมา จักสิเกิดมาท่ามกลางอิหยัง <sighs>